สู้สู้สู้ป้ายังอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ยังอยู่ตรงนี้เลยนะคะยังยังไม่เสร็จนะคะกำลังตัดแต่งกล้วยไม้ ก็คือกิ่งเก่าออกแล้วก็มันจะได้มี ใหม่มาเนาะเดฟนี่ก็เป็นเครือเถาที่ป้าเอาไว้ตรงนั้นมันมา อยู่ที่กล้วยไม้ก็เยอะเลยแต่แต่ต้องสละนะคะ นี่คือเครือเถาของเดฟนะคะ ป้าจะต้องเอามันออกด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันมา เกี่ยวมันมา อยู่ที่กล้วยไม้นะคะมันทำให้กล้วยไม้ก็มีปัญหา มีปัญหาเพราะว่าโดนเกี่ยวพันเยอะนะคะ โดนเกี่ยวพันเยอะโอ้โหว่าจะทำหลายวันแล้วนะคะเนี่ยว่าจะทำทุกวันเลยแต่ก็ไม่ถึงคิวสักทีนะคะแต่วันนี้ก็ รดน้ำต้นไม้ไปด้วยแล้วก็ขอ อันนี้นะคะ โอ้โหเครือเถา ออกเลย นี่เครือเครือเถาของเดฟค่ะ เอฟ ซี ออกเลยนะจ๊ะ ให้กล้วยไม้อยู่ดีมีสุขเดี๋ยวป้าก็จะเอาปุ๋ยมา ฉีดให้นะคะปุ๋ย ใบนะคะเอาปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบมาฉีดให้ดูสิตกลงมา หมดเลย กล้วยไม้กล้วยไม้ อ่า กิ่งแห้งก็เยอะอยู่นะไม่ใช่เฉพาะ ยอดไม่ใช่เฉพาะยอดเอ่อเก่านะคะ กิ่งแห้งก็ต้องตัดเหมือนกัน <laughs> กรรไกรตัด ป้ายังจะต้องไปโกยดินอีกแต่ว่ากรรไกรมันตัดถุงมือของป้าแหว่งแล้ว เนาะ เนี่ยคุณลุง ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ โอ้โห อันเน่าแล้วก็มีนะเนี่ย อันนี้กล้วยไม้แคระก็มีนะคะตรงนี้ กล้วยไม้แคระ ตัดออก ต้องแต่งเหมือนกัน อันนี้ป้าต้องระวังนะคะตรงนี้เพราะว่า มันจะตกน้ำป๋อมแปมประเดี๋ยวมันจะตกลงไปในน้ำตกในบ่อน้ำตกนะคะ เออคุณลุง มาอยู่ตรงนี้มันอากาศร้อนๆเปิดเปิดน้ำให้หน่อยคุณลุง เปิดน้ำตกน้ำพุให้ฟังเสียงเย็นๆหน่อย
ไฟมันหมด
อาจจะไปชาร์จใหม่ มันหลายวันแล้ว
ไฟมันเสื่อม
ไปชาร์จไว้ใหม่ นี่เปิดน้ำมาให้ชื่นฉ่ำหัวใจหน่อยสิ คุณลุง คุณลุงเปิดน้ำมาแล้วนะคะ ทำงานอยู่ตรงนี้พอได้ยินเสียงน้ำตกไหลจ๊อกแจ๊ก พอได้ชื่นใจเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะคะ เอฟ ซี พี่น้อง ป้าก็มีที่เกาะที่ยึดจับอยู่ก็คือ คานที่เป็นเหล็กนี้นะคะ ป้าสร้างบริบทให้มันเหมือนกับ อยู่ในป่าน้ำตกอยู่ในป่านะคะ โดยการใช้หินจริง หินที่อยู่ตามป่าเนาะ เออใช้หินจริงที่อยู่ตามป่านะคะ มาทำน้ำตกมาทำคานมาทำอะไรตรงนี้ มันก็ได้บรรยากาศป่าๆเนาะ ก็ชื่นใจ ได้ยินเสียงน้ำแล้วก็ สดชื่นนะ เอฟ ซี โอ้โหแต่บอกเลยว่าอากาศร้อนมากเลย แดดจ้าแล้วก็ มันดีด้วยนะคะถ้าแดดจ้าแดดเยอะๆแบบนี้ดีสำหรับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ของป้านะคะ น้ำโซล่าโอ้โหกะเพราก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ไม่น่าจะให้อยู่หรอกป้าเอาออกเลยดีกว่า ว่ากะเพราที่ในสวนหลังบ้านมีเยอะแยะเลย กะเพราไม่ไม่น่าจะโชว์ดอกนะคะ ให้เหลือแต่ กล้วยไม้ก็พอแล้ว อ๋อมันมาอยู่กับกระถางโป๊ยเซียน อืม โอเค ตัดต้น กะเพราออกแล้วเอาหญ้าออกแล้วก็โอเค กระถางโป๊ยเซียนก็ดูสวยงามเด่นขึ้นแล้ว ทุกอย่างมันต้องมีการตัดแต่งนะคะ เอฟ ซี มันก็ต้องดูแลตัดแต่ง อันเก่าออกมันจึงจะได้สวยงามเดี๋ยวป้าก็เอา ปุ๋ยน้ำมาฉีดในภายหลังเนาะตอนเย็น ตอนเย็นค่อยฉีดถึงจะได้นะคะสำหรับปุ๋ยน้ำ แต่ตอนนี้ก็โอ้ใกล้สวยแล้ว อ้าวแต่ว่ายังเหลืออยู่อีกเนาะลืม ลืมดู อึ๊บ ยังมีกระถางนี้อีกหน่อย มีกระถางนี้อีกนิดหน่อยนะคะ กิ่งเก่ากิ่งเก่า อุ๊บ เดี๋ยวเศษ ไม้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะคะ โอ้โห เอาคุณลุงไปไหนแล้ว คุณลุงทิ้งป้าไปอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ ดูน้องสาวน้อยหมวกแดงเล่นน้ำนะคะ ก็ให้ดูให้ชม บรรยากาศเดี๋ยวตอนนี้ป้า คงจะพักเรื่องแต่งกิ่งเอาไว้ก่อน แต่จะใส่ปุ๋ยแทนนะคะ ป้าจะใส่ปุ๋ยแทน แต่คุณลุงไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร คุณลุงไปไหนก็ไม่รู้ ป้าก็จะทำของป้าอยู่ตรงนี้แหละนะคะ อันนี้ก็คือป้าจะใส่ปุ๋ย กับต้นนี้ก่อนเนาะ ตัดปุ๋ย นี้เนาะ โอ้ย อันนี้ป้าก็ กำลังเตรียมปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยที่ป้าสั่งมา แกะยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามือ มือของป้ามัน ติดถุงมืออยู่นะคะอืมนี่แหละมาแล้ว สู้สู้ สู้ได้สู้คนเดียวก็ได้นะคะอันนี้ก็คือ ใส่ลง ตรงกลางนี้อันเดียวก็น่าจะพออยู่เนาะ วันนี้ป้าจะเน้นกุหลาบนะคะ ความจริงคุณลุงเพิ่งจะเอาปุ๋ย คอกใส่ตอน วันวันที่สิบสี่เนาะวาเลนไทน์ วันที่สิบสี่นะคะ กุมภาวันวาเลนไทน์คุณลุงเพิ่งจะเอาใส่ลงไป แต่ว่าป้าก็ เอาปุ๋ย อันนี้มาเร่งดอกให้เขาหน่อย ใส่ไม้ดอกก่อน ยังไม่ใส่ไม้ผลนะคะ ป้าจะใส่ไม้ดอกก่อน ตรงนี้ก็จะมี กล้วยไม้บ้าง แล้วก็มีโป๊ยเซียน เผื่อว่าเขาจะได้มีดอกสวยๆตรงนี้นะคะ อืม โอเคสำหรับไม้ ที่เป็นไม้แขวนนี้ เดี๋ยวป้าก็ เอาปุ๋ยน้ำมาฉีดเอานะคะ ว้าวไปย้าย เราย้ายกันไปที่ กุหลาบกลุ่มนั้นนะคะไปที่สวนอื่นนะคะพี่ มาเป็นเพื่อนป้าหน่อยจ้า